จิ้งจกทุกคนจิ้งจกอะมันตกมาที่เตียงอะเฮ้ย ก็ว่าอะไรตกดังแปะแล้วแบบมองไปนึกว่าจิ้งจกปลอมอะแต่มันขยับได้อะเอาไปแช่ช่องฟรีซ นึกถึงเรื่องหนึ่งแหละ ตอนนั้นเกิดพี่เกดแล้วก็เอาเค้กแล้วก็เหมือนเปิดช่องฟรีซไงแล้วก็จิ้งจกมันก็วิ่งเข้าไป แล้วพี่นานาก็เห็นแล้วพี่นานาตกใจ พี่นานาวิ่งลงไปแล้วพี่นานาก็ตะโกนพะแพงปิดปิดปิดช่องฟรีซเลยปิดไม่ต้องเปิดแล้วหนูก็บอกว่าพี่นานาแต่จิ้งจกมันยังอยู่ในตู้เย็นอยู่นะแล้วพี่นานาก็บอกว่าไม่ต้องปิดไปเลยหนูก็แบบทำไงอ่ะเดี๋ยวหนูไล่มันออกมาก็ได้พี่นานาก็ให้ปิดแล้วพอปิดแล้วใช่ไหมแล้วหนูว่าเปิดตู้เย็นมาทุกวันแล้วมันไม่มีไงทุกคนแล้วผ่านไปน่าจะหลายวันมันแข็งอยู่ในช่องฟรีซ หนูก็คิดว่าตอนนี้ก็ยังไม่น่าจะเอาออกไปอยู่นะ
กาจิ
ขึ้นมาโอ้ โอ้ย
โกจิไม่กัดนะครับโกจิครับ
no no โกจิ
สวัสดีครับซีโกจิสวัสดีครับก่อนโกจิสวัสดีครับสวัสดีค่ะ โอเคทุกคนวันนี้เราจะมาทำอาหารให้โกจิกันนะคะ โบเบนะคะทุกคน
คือไลฟ์นี้เป็นไลฟ์ที่วุ่นวายที่สุดครั้งแรกในชีวิตของหนูตั้งแต่ไลฟ์มาหมาไม่มีข้าวกินอีก โกจิรอแป๊บนึงนะ รอแป๊บนึงของอร่อยต้องรอเนาะอย่ามารีบฉันนะจ๊ะ เร่งจริงๆเลย เอาอีกไหมอ่ะให้น้อยไปเหรอเอ้าโกจิ หมดแล้ว ทุกคนมันเคี้ยวหมามันเคี้ยวข้าวไหมอ่ะโกจิเคี้ยวข้าวไหมอ่ะโกจิตอบสิโกจิตอบเฮ้ยมันไม่เคี้ยวเหรอ อ๋อนี่ไงกัดอยู่เงียบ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  โกจิเธอเคี้ยวข้าวไหมอ่ะทำไมเธอทำแบบนี้อ่ะฉันจะฟ้องแม่เธอว่าเธอไม่เคี้ยวอุ๊ยเคี้ยวเท้าฉันแล้ว เราอยากได้เจอกันอีกเลยโกจิ รู้สึกเหมือนจะเหยียบใส่ฉี่โกจิไม่รู้สึกแต่เหยียบไปแล้วโกจิ ทุกคนหนูท้อหนูเศร้าอ่ะทำไมชีวิตนี้หนูต้องมาเจออะไรอย่างนี้แล้วหนูก็ไม่เหยียบใส่ฉี่หมาอีกโอ้ย ทุกคนอยู่นี่แป๊บนึงนะ โกจิไม่ต้องตามออกมาเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโกจิมันเปียกโกจิไม่กินน้ำในห้องน้ำโกจิโอ๊ยฉันจะลื่น